สบายสบายค่ะ โน่นคือพระอาทิตย์นู่นกำลังขึ้นมาตรงโน้นนะคะ พระอาทิตย์ทอแสงกำลังขึ้นมาหน่อยๆนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ ค่ะ เสียงลมปลิวไสวเสียงลมพัด สดชื่นมากเลยค่ะทุกคนนะคะมารับชมบรรยากาศช่วงเช้าๆกับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเช้านะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะสวนที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะ นะคะ ดอกไม้กำลังออกดอก อันนั้นก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนนะคะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปยีอีทเนาะ ให้การสนับสนุนยีอีทตลอดมาก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อน ค่ะ ชมช่วงเช้าๆกับบรรยากาศดีๆ ชมท้องฟ้าค่ะ ทางโน้น สดชื่นค่ะ สบายสบายค่ะ โน่นคือพระอาทิตย์นู่นกำลังขึ้นมาตรงโน้นนะคะ พระอาทิตย์ทอแสงกำลังขึ้นมาหน่อยๆนะคะ ทุกคนสบายสดชื่นยามเช้านะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ สดชื่นยามเช้าๆกับบรรยากาศดีๆช่วงเช้า อีสานบ้านเฮาค่ะ นี่อยู่ที่ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเฮานี่เองเด้อเพื่อนๆพี่น้องสบายสดชื่นยามเช้านะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ สดชื่นยามเช้าๆกับบรรยากาศดีๆช่วงเช้า เห็นไหมคะ ให้ดูต้นไม้ใหญ่ ว้าวสบายสดชื่นยามเช้านะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ สดชื่นยามเช้าๆกับบรรยากาศดีๆช่วงเช้า อีสานบ้านเฮาค่ะ นี่อยู่ที่ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเฮานี่เองเด้อเพื่อนๆพี่น้อง บรรยากาศดีๆค่ะ ให้ชมบรรยากาศค่ะ นู่นค่ะ ทางบ้านเรานะคะ ธรรมชาติแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะ เช้าๆมาเราก็มาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้เรามีความสุขมากมายเลย ก็จะมีเสียงรถเข้ามาด้วยเพราะว่าถ่ายข้างทาง นี่ค่ะ สดชื่นเย็นสบายช่วงเช้าๆนะคะ กับเสียงนกเสียงธรรมชาติเจียวจ้าวช่วงเช้าๆค่ะ เราได้ฟังเราก็มีความสุขเนาะนะคะเพื่อน อันนี้ก็คือพระอาทิตย์กำลังทอแสงอยู่ทางนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนที่มารับชมคลิปเช้าวันนี้ค่ะ โชคดีสุขสมหวังทุกคนนะคะ บันได9ชั้นหรือเปล่าใช่น่าจะเป็นใช่บันได9ชั้น สวยงามค่ะ นี่สดชื่นยามเช้าๆค่ะ เห็นไหมคะ ให้ดูต้นไม้ใหญ่ ว้าว บรรยากาศดีๆค่ะให้ชมบรรยากาศค่ะ นู่นค่ะเพื่อน ค่ะชมช่วงเช้าๆกับบรรยากาศดีๆชมท้องฟ้าค่ะ ทางนู้น สดชื่นค่ะ สุขใจเย็นสบายสบาย มีความสุข นี่ค่ะ นู่นในชม ธรรมชาติแถวบ้านยายอีทนะคะเพื่อน ค่ะชมช่วงเช้าๆกับบรรยากาศดีๆชมท้องฟ้าค่ะ ทางนู้น สดชื่นค่ะ ค่ะก็จะมีเสียงรถเข้ามาด้วย ค่ะบรรยากาศ สดชื่นค่ะ อันนี้ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ สดชื่นยามเช้ากับบรรยากาศดีๆเช้าๆนะคะวันนี้ทุกคน ลมเย็นสบายแล้วค่ะชมบรรยากาศนะคะ ลมเย็นลมเย็นสบายลมเย็นสบายสดชื่นยามเช้าค่ะกับบรรยากาศดีๆ เช้าๆเรานะคะทุกคน ค่ะ บรรยากาศดีๆค่ะให้ชมบรรยากาศค่ะ นู่นค่ะอันนี้ก็ ขออนุญาตนะคะต้นไม้ใหญ่ค่ะ ลูกขออนุญาตถ่ายภาพด้วยนะคะ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะสวนที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะ นะคะดอกไม้กำลังออกดอก อันนั้นก็เช้านะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะสวนที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะ นะคะดอกไม้กำลังออกดอก อันนั้นก็วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศสดชื่นลมปลิวสวัย ฟังเสียงลมนะคะค่ะ ลมเย็น อีสานบ้านเฮาค่ะนี่อยู่ที่ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเฮานี่เองเด้อเพื่อนๆพี่น้อง ก็จะมีเสียงรถเข้ามาด้วยเพราะว่าถ่ายข้างทาง เห็นไหมคะให้ดูต้นไม้ใหญ่ ว้าวทางบ้านเรานะคะธรรมชาติแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะ เช้าๆมาเราก็มาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้เรามีความสุขมากมายเลยอันนี้ก็ ขออนุญาตนะคะต้นไม้ใหญ่ค่ะ ลูกขออนุญาตถ่ายภาพด้วยนะคะ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ สบายสบายค่ะโน่นคือพระอาทิตย์นู่นกำลังขึ้นมาตรงโน้นนะคะ พระอาทิตย์ทอแสงกำลังขึ้นมาหน่อยๆนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะต้นโพใหญ่ค่ะน่าจะหลายร้อยปีนะคะทุกคน ค่ะให้ชมค่ะ สวยงามค่ะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะมาแล้วลมเย็นสบายลมเย็นสบายสดชื่นยามเช้าค่ะกับบรรยากาศดีๆ เช้าๆเรานะคะทุกคน ค่ะ บ๊ายบายค่ะเช้านะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะสวนที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะ นะคะดอกไม้กำลังออกดอก อันนั้นก็ลมเย็นสบายลมเย็นสบายสดชื่นยามเช้าค่ะกับบรรยากาศดีๆ เช้าๆเรานะคะทุกคน ค่ะ ค่ะก็จะมีเสียงรถเข้ามาด้วย ค่ะบรรยากาศ สดชื่นค่ะ อันนี้ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ค่ะเสียงลม ปลิวสวัยเสียงลมพัด สดชื่นมากเลยค่ะทุกคนนะคะมารับชมบรรยากาศช่วงเช้าๆกับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกทางบ้านเรานะคะธรรมชาติแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะ เช้าๆมาเราก็มาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้เรามีความสุขมากมายเลยสบายสบายค่ะโน่นคือพระอาทิตย์นู่นกำลังขึ้นมาตรงโน้นนะคะ พระอาทิตย์ทอแสงกำลังขึ้นมาหน่อยๆนะคะทุกคนเพราะนี้ก็คือยังเช้าอยู่นะคะ ก็พาเพื่อนชมธรรมชาติแถวบ้านนี้อยู่นี่แล้ว อีสานบ้านเฮาค่ะ นี่อยู่ที่ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเฮานี่เองเด้อเพื่อนๆพี่น้องเช้านะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะสวนที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะ นะคะดอกไม้กำลังออกดอก อันนั้น ก็จะมีเสียงรถเข้ามาด้วยเพราะว่าถ่ายข้างทาง สดชื่นยามเช้ากับบรรยากาศดีๆเช้าๆนะคะวันนี้ทุกคน ลมเย็นสบายแล้วค่ะชมบรรยากาศนะคะ ลมเย็นเพื่อน ค่ะชมช่วงเช้าๆกับบรรยากาศดีๆ ชมท้องฟ้าค่ะ ทางโน้น สดชื่นค่ะ เพื่อน ค่ะชมช่วงเช้าๆกับบรรยากาศดีๆชมท้องฟ้าค่ะ ทางโน้น สดชื่นค่ะ บันได9ชั้นหรือเปล่าใช่น่าจะเป็นใช่บันได9ชั้น สวยงามค่ะ นี่สดชื่นยามเช้าๆค่ะเห็นไหมคะให้ดูต้นไม้ใหญ่ ว้าวสบายสดชื่นยามเช้านะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะสดชื่นยามเช้าๆกับบรรยากาศดีๆช่วงเช้า สดชื่นยามเช้ากับบรรยากาศดีๆเช้าๆนะคะวันนี้ทุกคน ลมเย็นสบายแล้วค่ะชมบรรยากาศนะคะ ลมเย็นสบายสดชื่นยามเช้านะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ สดชื่นยามเช้าๆกับบรรยากาศดีๆช่วงเช้า เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนนะคะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปดีอีทเนาะ ให้การสนับสนุนดีอีทตลอดมาก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ อีสานบ้านเฮาค่ะ นี่อยู่ที่ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเฮานี่เองเด้อเพื่อนๆพี่น้องบันได9ชั้นหรือเปล่าใช่น่าจะเป็นใช่บันได9ชั้น สวยงามค่ะ นี่สดชื่นยามเช้าๆค่ะเพราะนี้ก็คือยังเช้าอยู่นะคะ ก็พาเพื่อนชมธรรมชาติแถวบ้านนี้อยู่นี่แหละวันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศสดชื่นลมปลิวสวัย ฟังเสียงลมนะคะค่ะ ลมเย็น บรรยากาศดีๆค่ะให้ชมบรรยากาศค่ะ นู่นค่ะบ๊ายบายค่ะบันได9ชั้นหรือเปล่าใช่น่าจะเป็นใช่บันได9ชั้น สวยงามค่ะ นี่สดชื่นยามเช้าๆค่ะค่ะก็จะมีเสียงรถเข้ามาด้วย ค่ะบรรยากาศ สดชื่นค่ะ อันนี้ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ สดชื่นยามเช้ากับบรรยากาศดีๆเช้าๆนะคะวันนี้ทุกคน ลมเย็นสบายแล้วค่ะชมบรรยากาศนะคะ ลมเย็นเห็นไหมคะให้ดูต้นไม้ใหญ่ ว้าว เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนนะคะขอบคุณที่มารับชมคลิปดีอีทเนาะ ให้การสนับสนุนดีอีทตลอดมาก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะสบายสบายค่ะโน่นคือพระอาทิตย์นู่นกำลังขึ้นมาตรงโน้นนะคะ